ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ นี่ครับแสงพระอาทิตย์นะครับกำลังจะโผล่พ้นขอบฟ้านะครับ อยู่ที่กลางทุ่งนานะครับ ซึ่งมี นาข้าวนะครับ ที่ กำลังจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ นี่ครับ โอ้ไม่เห็น น่าจะย้อนแสงนะครับ โอเค เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่า ตอนพระอาทิตย์ขึ้น ในยามเช้านะครับ ที่ท้องทุ่งนานะครับ แห่งนี้นะครับ จะดูสวยงามขนาดไหนนะครับ ผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ที่ฟ้าก็เริ่มจะสว่างแล้วนะครับ ครับชมบรรยากาศรอบๆ ครับเห็นไหมครับแสงพระอาทิตย์กำลังจะโผล่พ้นขอบฟ้า ขึ้นมาแล้วนะครับผม มีนกบินผ่านด้วยนะครับ มาลุ้นกันครับ อีกนิดเดียวนะครับ จะโผล่ขึ้นมาแล้ว มาแล้วครับ มาดูกันครับ พระอาทิตย์ จะพ้นขอบฟ้านะครับ ใช้เวลากี่นาทีนะครับ โอ้ยบรรยากาศนะครับ อยากให้เพื่อนๆมาเห็นจังนะครับ ที่ผมถ่ายนี่ผมตั้งกล้อง ถ่ายบรรยากาศที่ว่า อยากให้เพื่อนๆดูพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้านะครับ ว้าว รู้สึกว่ามีนกบินผ่านหลายตัว หลายต่อหลายฝูงแล้วนะครับ แสดงว่านกเยอะมากๆนะครับ นกน่าจะเยอะมากๆ เนี่ยบรรยากาศทางนี้นะครับ อีกทางฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะ เป็นคล้ายทะเลนะครับ เป็นทะเลหมอก นี่เริ่มจะย้อนแสงแล้วนะครับ ว้าวว้าว คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป ที่อาจจะไม่มี อะไรมากนะครับ แต่ว่าก็ ผมก็ตั้งใจทำนะครับ มารอดู ตั้งแต่เช้านะครับ เดี๋ยวเริ่มจะย้อนแสงแล้วนะครับ ดูจะมืดๆหน่อย พระอาทิตย์นะครับโผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมาแล้วนะครับ ดูครับดู ทะเลหมอกนะครับ สะท้อนแสงแดดนะครับ ดูสวยงามมากนะครับผม ดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ จะดูสวยงามมาก ว้าว สุดยอดนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ จะเห็นน้ำค้างนะครับ ที่เกาะอยู่ตาม ใบข้าวหรือว่า ประมาณนั้นนะครับ ใบข้าวนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเป็น ยังไงอะ คล้ายกระจกนะครับ ครับ โอ้ อยากให้เพื่อนๆนะครับ มาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ เพราะว่า มุมนี้จะสวยงามมากนะครับ เป็นมุมที่สวยงามมาก พระอาทิตย์กำลังโผล่พ้นขอบฟ้านะครับ ว้าว เดี๋ยวซูมนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ เห็นน้ำค้างไหมครับ ที่เกาะอยู่ตาม ใบข้าวนะครับ แล้วแสงแดดจะสะท้อนนะครับ เป็นคล้ายแสงไฟนะครับนี่เป็นแสงไฟเม็ดเล็กๆนะครับ ซูมอีกนิดนึง นี่ครับ จะเห็นได้ว่านะครับ จะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะครับผม ชอบนะครับ ชอบนะครับ แบบนี้ นี่เป็นระยะ ของการซูมนะครับ จะซูมให้ ดูแคบลงนะครับ แต่ก็เป็นมุมที่สวยนะครับผม ยิ่งขึ้นสูงยิ่งสวยนะครับ เป็นอะไรที่ Amazing มากนะครับ <laughs> ใช้ภาษาฝรั่งด้วย <laughs> เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก เห็นไหมครับ เห็น น้ำค้างไหมครับ น้ำค้างที่อยู่กับ ใบข้าวนะครับ นี่ครับ จะเป็นน้ำค้างทั้งนั้นนะครับ เป็นน้ำค้างทั้งนั้นนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ว้าว สวยครับสวย มองมากไม่ได้ครับ เดี๋ยว สาย ดวงตาจะเสียนะครับ โอเคครับ โอเคครับ นี่จะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ครับ ว้าว นี่พระอาทิตย์นะครับ พระอาทิตย์นะครับโผล่ขึ้นมาพ้นขอบฟ้าแล้วนะครับ ไอ้ขอบ นี่ครับ ก็จะเห็นได้ว่า อยู่ตรงร่องเขาพอดีนะครับ ปูนา มาก็มาเจอปูนานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูหลายๆมุมนะครับ ตรงนั้นก็จะมีนก น่าจะเป็นนกกระยางนะครับ ฝูงนกกระยางเยอะเลยนะครับ เห็นจากไกลนะครับ มาดูกันหลายๆมุมนะครับ นี่พระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้ามาเยอะแล้วนะครับ ตอนเช้านะครับ ก็มีคนมาเก็บถั่วเก็บอะไรนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ อากาศเย็นนะครับวันนี้ นี่ถือว่าอากาศยังไม่เย็นเท่าไหร่นะครับ ก็แค่ประมาณหนึ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับ ก็พาเพื่อนนะครับมาดูบรรยากาศนะครับ ยามเช้าๆนะครับ พระอาทิตย์แสงส่องยามเช้าเฮ้ยนกกวัก นะครับ นกกวักนี่จะเป็นนกอนุรักษ์นะครับนู่นนะครับไปนู่นแล้ว ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ นกกวักนี่จะเป็นนกอนุรักษ์นะครับ ล่าไม่ได้นะครับ ขนาดเอามาล่าเพื่อจะเอามาทำกินก็ยัง โดนนะครับ <laughs> มีแสงทองส่องยามเช้านะครับ รวงข้าวสีทองนะครับ ตรงนี้ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ ทั้งชมคลิปและหนังขายยาให้มาโดยตลอดนะครับ ก็ สนับสนุนกันอย่างนี้ไปยาวๆนะครับ เพราะว่า คลิปของผมจะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ก็ยังจะทำไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม